ผลการแข่งขันแบดมินตันไชน่ามาสเตอร์ สองพันยี่สิบสาม รอบ สามสิบสอง คนวันแรกประเภทหญิงเดี่ยว จิวลลิรัตน์ชัยวันมือ เจ็ดสิบเอ็ด ของโลก แพ้อันเซยองมือหนึ่งของโลกจากเกาหลีใต้ สิบหก ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ประเภทคู่ผสม เอ็มสุภักจอมเกาะกับเฟมสุพิศราเปียวสามพราน คู่มือ สิบหก ของโลก แพ้เดอนันเฟอร์นันเซีย กับกอเรียเอ็มมานูเอลวิจาจ้า คู่มือ สิบเอ็ด ของโลกจากอินโดนีเซีย หนึ่งต่อสอง เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด ประเภทหญิงเดี่ยว เมย์ศุภนิดาเกตทอง มือ สิบห้า ของโลก แพ้ไทเซอร์อิงมือ สี่ ของโลกจากไต้หวัน สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด